สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เป็นคลิปที่สามนะครับ วันนี้เราก็จะพามาหา <coughs> แร่ บางอย่างที่กาญจนบุรีนะครับ อาจจะเป็นสายแร่ของเขาอึมครึม หรืออาจจะเป็นสายแร่ของ กามณีหรือว่าคดปวกนะแล้วเรามาชมกันว่า แร่ชนิดนี้คือแร่อะไรนะครับ นี่คือบ่อ นะ น้ำมันแห้งแล้วนะครับ หน้าแล้งแล้วน้ำมันแห้งแล้ว เราก็จะมา มาดูกัน นะครับ แล้วก็ นี่เราก็เจออยู่ก้อนหนึ่งแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ก้อนนี้นะครับเดี๋ยวเรา ล้างให้ดู นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราขึ้นมาให้ดูฮะ วางนะฮะ นี่นะครับ เดี๋ยวนะครับ สีออกนี้นะครับ นี่นะครับ สีออกนี้นะครับ ดูว่าจะทั้งก้อนไหมครับเดี๋ยวดูนะ นี่นะครับ สีออกลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ แร่เมืองกาญนะครับ กาญจนบุรีนะ เดี๋ยวเราไปดูต่อไปว่ามีอีกไหมนะครับ ถึงเวลาแล้วเดี๋ยวเรา ไปล้างให้ดู นะ นี่ก็จะเป็นอีกก้อนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวออกมาให้ดูครับ นี่ด้วยนะครับ ตรงนี้ด้วยนะครับ นี่ด้วยนะครับ นี่ด้วยนะครับ แลกการนะครับ เดี๋ยวเราออกมาให้ดูนะครับ นี่นะครับ มีแร่เมืองกาญจนบุรีนะ นะ เราไม่ทราบว่า สายนี้ นะครับ มีก้อนนะครับ แกะให้ดูนะครับ นี่เข้ากับแสงพระอาทิตย์นะครับ กาญจนบุรีนะครับ เราไม่แน่ใจนะอันนี้คือ ว่าเป็น อุกามณีหรือว่าเป็น อ่า นะ หรือว่านี่นี่อยู่เมืองกาญจนบุรีนะครับแร่กาญจนบุรีนะครับ นี่แร่กาญจนบุรีนะครับ แร่กาญจนบุรีนะครับ ชิ้นต่อไปนี่นะครับ นี่เป็นคลิปที่สามนะครับคลิปที่สามนะครับ คลิปที่สามนะครับ นะ นี่เป็นคลิปที่สามนะครับ เราจะได้เฉพาะหน้าแล้งนะครับ หน้าอื่นเราอาจจะไม่ได้นะครับ ได้เฉพาะหน้าแล้งนะครับ นี่ก็เป็นแร่ชนิดหนึ่งนะฮะ อ่านี่ นะครับ เป็นแร่ชนิดหนึ่งนะครับ นะครับ คลิปนี้เอาเท่านี้ก่อนนะครับ